สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้ต่ายจะชวนเพื่อนๆมาดูวิธีการหมักปุ๋ยคอกค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกนะคะที่ที่แห้งแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต่ายขออนุญาตใส่ถุงมือนะคะ เป็นปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วนะคะต่ายก็ได้ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะนำไปใช้นะคะ เราควรจะทำการหมักก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าพืชจะได้นำสารอาหารที่อยู่ในปุ๋ยคอกเนี่ยไปใช้ได้ทันทีนะคะ ถ้าเรายังไม่หมักเนี่ยปุ๋ยคอกมันต้องย่อยสลายนะคะ มันต้องใช้กระบวนการย่อยสลาย มันก็จะทำให้เกิดความร้อนนะคะ เวลามีการย่อยสลายก็จะเกิดความร้อน ความร้อนนั้นก็จะไปทำลายระบบรากทำให้พืชเนี่ยตายได้นะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกไปแบบเนี้ยทั้งๆที่เรายังไม่ได้หมักนะคะ ก็อาจจะทำให้พืชตายได้ หรือถ้าใครใส่ไปในปริมาณหนึ่งก็อาจจะทำให้พืชผักของเราเนี่ยมีใบที่เหลืองได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ควรที่จะทำการหมักก่อนค่ะ เพื่อนๆ เจ็ดวันขึ้นไปก็สามารถใช้ได้แล้วนะ เพื่อนๆ ใช้เวลาไม่ได้นานเท่าไหร่ วิธีการนะคะนำปุ๋ยคอกมาใส่ในภาชนะจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่จะชอบทำในกะละมัง เพราะว่าสะดวกดีนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ พอดีว่าต่ายมีจุลินทรีย์ตัวนี้เยอะนะคะ ต่ายก็จะใช้ตัวนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์จาวปลวกก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ วันนี้แต่จะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่หนึ่งขวดเลยนะคะ อันนี้เป็นขวดขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนะคะ อ่ะ แล้วต่ายก็เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ อ่า นี่เลย น้ำเตรียมมาแล้วนะคะ ในกระแป๋งสีชมพูตัวเดิม เราก็เอาจุลินทรีย์ของเราเทไปเลย เทไปหนึ่งขวดเลยค่ะเพื่อนๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะไปช่วยให้ปุ๋ยคอกของเรานะคะ เกิดกระบวนการย่อยสลายค่ะเพื่อนๆ เราใช้น้ำตัวนี้แหละ หมักนะคะ เทลงไปเลย ราดลงไปเลยแบบนี้ แล้วก็ใช้มือของเรานะ คลุกค่ะ ให้น้ำมันซึมลงไปข้างล่างอะค่ะ ค่อนข้างฝุ่นนะ เพื่อนๆอย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะคะ วิธีการหมักปุ๋ยคอกมีหลายวิธีนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ต่ายจะนำเสนอให้เพื่อนๆรู้นะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆรู้กัน เป็นวิธีที่ต่ายใช้บ่อยที่สุดละ เพราะว่าง่ายนะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะ แต่มันก็ต้องเอ่อสำหรับคนที่มีจุลินทรีย์เนาะ อย่างที่บอกไปค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ใช้เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือว่าจุลินทรีย์จาวปลวกก็ได้ค่ะ เราก็หมุนก็ได้อ่ะ หมุนกะละมัง เนี่ยตรงกลางๆเนี่ยค่ะยังไม่โดนจุลินทรีย์เลยเราต้องคลุกเคล้านะคะใส่น้ำให้ทั่ว เขาจะเกิดความชื้นนะคะแล้วก็มีความร้อนเกิดกระบวนการความร้อนนะคะก็จะเกิดการหมัก อ่าฝั่งนี้ชื้นแล้วจะไม่ได้ใส่น้ำจนแฉะนะคะเพื่อนๆใส่แค่พอชื้นนะคะ น้ำจุลินทรีย์ ใส่แค่พอชื้นเท่านั้นค่ะ เนี่ยมันยังมีส่วนที่ไม่โดนความชื้นอยู่เราต้องคลุก ให้โดนความชื้นให้ทั่วกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ่า มั่นใจว่าความชื้นทั่วถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ก็จะเกลี่ยให้เรียบๆ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ หาถุงปุ๋ยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวครอบอะไรก็ได้นะคะ แต่มีกะละมังนะคะ แต่ก็จะใช้ตัวเนี้ย ครอบไว้แบบนี้นะคะ ทิ้งไว้เจ็ดวันค่ะเพื่อนๆ เจ็ดวันขึ้นไปนะคะ อย่างน้อยต้องเจ็ดวันนะ หลังจากนั้นเราก็นำปุ๋ยตัวนี้เนี่ยไปใส่โรยโรยโรยบนต้นไม้บนพืชผักนะคะ ที่เราปลูกได้ค่ะ นี่ค่ะ ทิ้งไว้แค่นี้ค่ะ อย่างน้อยเจ็ดวันนะคะ เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูตัวที่ต่ายหมักครบเจ็ดวันแล้วค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือ ตัวปุ๋ยนะคะ ที่ต่าย หมักไว้ครบเจ็ดวันพอดีเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยค่ะ มันมีความร่วนนะคะ เนี่ย เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ให้ดูใกล้ๆก่อน เนี่ยมันจะยุ่ยหมดแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยค่ะ บี้ได้แบบละเอียดเลยนะคะ จริงๆวิธีการหมักปุ๋ยคอกเนี่ยมีหลายวิธีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ต่ายใช้อยู่นะคะเดี๋ยวต่ายก็จะมานำเสนอวิธีอื่นๆนะคะเนี่ยค่ะ แต่วิธีนี้ก็คือต่ายคิดว่าเป็นวิธีที่สะดวกนะคะแต่ว่ามันก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีจุลินทรีย์นะคะถ้าใครมีจุลินทรีย์ก็สามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะคะอุปกรณ์ก็ไม่มากมีแค่จุลินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยคอกเท่านั้นเองนะคะเท่านี้ค่ะหมักครบเจ็ดวันเราก็สามารถนำไปใช้งานได้ค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ